ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาตรฐานการใช้น้ำมันในกลุ่มประเทศอาเซียนควรจะมีมาตรฐานเดียวกัน เพื่อจะได้มีผลต่อระบบการค้าตลาดเดียวกันนะคะ วันนี้รายการพลังงานเพื่อชีวิตจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแนวทางในการส่งเสริมน้ำมันให้มีมาตรฐานเดียวกันของกลุ่มประเทศอาเซียนค่ะ ว่าจะมีแนวทางอย่างไรติดตามชมกันค่ะ
ทางด้านนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ นโยบายของรัฐบาลก็ตกลงกันว่าเราจะตั้งคณะทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะมากำหนดแผนว่าเราจะทำให้มาตรฐานของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย เป็นในแนวทางเดียวกันได้เมื่อไหร่ อาจจะเริ่มต้นที่ถนน เอเชียนไฮเวย์ตามแนวตะวันออกตะวันตก ซึ่งตอนนี้ถนนเรียบร้อยแล้วเราอาจจะ สนับสนุนมีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงตั้งสถานีบริการตามแนวถนนเอเชียนไฮเวย์นี้ไปก่อน นะเพราะฉะนั้น รถบ้านเราก็สามารถ ขับไปเที่ยว เขมรกัมพูชาไปเวียดนามไปลาวได้ อย่างที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยคือว่าจะมีเฉพาะของประเทศไทยกับ สิงคโปร์นะที่มีมาตรฐานสูงกว่าระดับยูโร 4ส่วนอีก ที่เหลือก็จะมี 3 ประเทศนะที่มีมาตรฐานยูโร 2 ก็คือ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์เวียดนาม สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็คือตามสภาพเศรษฐกิจของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน เขายังไม่มีความพร้อมที่จะทำถ้าเกิดเขาทำเขาต้นทุนก็จะสูงขึ้น เพราะตอนนี้ประเทศไทยใช้ E20 E85 ซึ่งผสมเอทานอลถึง 85% นั่นแปลว่าเราปรับในประเทศเองในต่างประเทศเองเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเองเนี่ยเขาก็ปรับตามวัตถุดิบหรือพืชเกษตรที่เขามีอยู่ในเบื้องต้นไปก่อน ถ้าเกิดเขายอมรับในการปรับคุณภาพมาตรฐานให้เป็นอย่างเดียวกันทั้งอาเซียนนะฮะสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับประเทศไทยคือเราสามารถจะส่งออกเอทานอลไปที่มาเลได้ ส่งออกไบโอดีเซลไปที่เวียดนามไปที่กัมพูชาไปที่ลาว
ท่านผู้ชมคะในแต่ละประเทศในกลุ่มอาเซียนก็จะมีการใช้มาตรฐานน้ำมันยูโรที่แตกต่างกันนะคะยูโร 2 ยูโร 3 หรือยูโร 4 แต่ว่าเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเราควรจะใช้น้ำมันที่มีมาตรฐานเดียวกัน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางด้านราคาลงด้วยค่ะ กลับมาพบกับรายการพลังงานเพื่อชีวิตได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง